วัดแจ้งค่ะ วัดแจ้งสงขลาบ้านหญิง สวยสดงดงาม ตอนเด็กๆเนี่ยค่ะหญิงก็ชอบมาเล่นในวัดแจ้งเนี่ยค่ะ วันนี้หญิงก็มาใส่บาตรหน้าวัดแจ้งเนี่ยค่ะ หญิงไหมพี่กรณ์มาใส่บาตรวันศุกร์ค่ะ ใส่หน้าวัดแจ้งค่ะ เนี่ยค่ะ หญิงก็มากับป้าแดงเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ มาใส่บาตรหน้าวัดแจ้งค่ะ ของมากมายค่ะ วันนี้หญิงใส่อะไรกันบ้างเอ่ย มาดูกันค่ะ ไหมพี่กรณ์มาใส่บาตรวันศุกร์ค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีขนมจีนน้ำยาปักใต้นะคะ ขนมปังไก่หยองน้ำพริกเผากุ้งเซเว่นค่ะ แกงจืดหมูสับวุ้นเส้น ข้าวค่ะ แกงคั่วหอยแมงภู่ใบชะพูค่ะ และน้ำส้มพี่บิ๊กเซเว่นค่ะ ขนมไข่หน้าลูกเกดค่ะ แล้วก็มีลองกองด้วย ซื้อมาจากโกชิลา ลูกใหญ่หวานๆ มีแฮมเบอร์เกอร์ มีดีน่าไรเบอรี่ น้ำเปล่าค่ะ แล้วข้าวเหนียวหมูเส้นด้วยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีมันฝรั่งเลรสโนริสาหร่ายค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย มีกินมีใช้ตลอด มั่งมีสีสุขบุญรักษานะคะ ไปค่ะไปใส่กันเลยนะคะ หญิงก็มาใส่บาตรกับป้าแดงเหมือนเดิมค่ะ มาใส่ที่หน้าวัดแจ้งเนี่ยค่ะเพื่อนๆ วันนี้หญิงมีข้าวเหนียวหมูนะคะ แล้วก็มี เล้งกระซอยนะตานะ ตาใครซื้อข้าวห่อให้ตาคะ ตาเอาข้าวเหนียวหมูไปกินนะคะ เอาไปกินที่บ้านก็ได้ค่ะ อ๋อ ตาซื้อเองเหรอคะข้าวห่อ งั้นก็เอาข้าวเหนียวหมูไปกิน ด้วยนะคะ ตานะ ไปกินที่บ้านนะคะตา ข้าวมาลูกมา ฝนใกล้จะตกอีกแล้ว โอ้ยดูสิ แล้วถ้าฝนตกจะอยู่กันยังไงเนี่ย มีวันศุกร์ค่ะ เห็นวิวก็รู้นะคะ หญิงอยู่ที่ไหน มาค่ะ มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ลุย
ทะเลนี้เยช่างงามหนักหนา คลื่นลมโชยมาหมู่ปลาว่ายดูสวยดี สงขลาทะเลงามชื่นชีวี กลิ่นสารพีหอมยวนใจนี้ดังว่า
มีจุดนี้มี
ทะเล นี้เอ่ยช่างงามสุดแส
มีเกาะ แมวก่อน
น เปรียบดังเมืองแมนหมู่เรือแล่นใบหาปลา
อันใหญ่ๆเกาะหมูนะคะนี่ก็เกาะแมวค่ะ
มองไป
แมวไล่กดหนูอยู่ค่ะ
ลิบไกลจนสุดในตา นั่นเรือสินค้าเข้ามาเทียบที่ริมฝั่ง
มาเที่ยวกันสิคะ เขาน้อยสงขลาบ้านหญิงค่ะดูประตูเมืองสงขลาในอดีตสิคะเพื่อนๆเป็นร้อยปีนะคะเพื่อนๆสมัยโบราณค่ะแต่แรกไงคะประตูเมืองเข้าสงขลาสมัยเมื่อ100 ปีที่แล้วค่ะเพื่อนๆสมัยสงขลาแต่แรกนี่ค่ะประตูเมืองทางเข้าสงขลาแต่แรกค่ะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเขาจำลองประตูเมืองสงขลามานะคะนี่ในปัจจุบันนะคะซ้ายมือหญิงนี่ก็เป็นถนนนครนอกขวามือหญิงก็เป็นถนนนครในนะเพื่อนถนนนครนอกนี่ค่ะเพื่อนๆหลังบ้านนี่จะเป็นทะเลทุกหลังเลยนะคะเอาไว้แบบส่งเรือสินค้าไว้จอดเรือจอดอะไรกันค่ะเพื่อน บ้านแถบนครนอกนะคะ ที่หญิงบอกนะคะ ว่า เนี่ยบ้านแถบนครนอกค่ะ พอเดินเข้าประตูเมืองมาแล้วเนี่ยค่ะทางซ้ายมือหญิงเนี่ยบ้านแถบนครนอกนี่คะหลังบ้านนี่คะจะติดทะเลทุกหลังนะคะ เนี่ยค่ะกำแพงนี่ก็เป็นโบราณโบราณก็ยังคงสภาพโบราณอยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เขาก็ยังคงสภาพอยู่ค่ะ นี่ค่ะบ้านแถวนครนอก เขาจะเอาพวกประติมากรรมอันนี้ข้างหลังหญิงปิดประติมากรรมโซลาร์เซลล์นะคะ เขาเอามาตั้งตามจุดต่างๆสงขลาให้คนได้ชมค่ะ แต่มาตั้งแถวนครนอกนะคะเพื่อนๆตรงนี้นครนอกนะคะเขาเรียกนครนอกนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ มีสตรีทอาร์ตด้วย เหมียวเหมียวเหมียวดูเหมียวสิคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องไปนะคะปีนัง มาสงขลาบ้านหญิงนี่ค่ะ มาสงขลาบ้านหญิง ดูสิคะ ดูสิคะ ไม่ต้องไปหรอกปีนังอ่ะ สงขลาบ้านหญิงยังมีเลิศเลิศ เก่าโบราณกว่าปีนังอีกทรงคุณค่าค่ะ รูปประติมากรรมโซลาร์เซลล์ค่ะรูปหัวใจ <laughs> ไม่ต้องไปปีนังมาสงขลาบ้านหญิงค่ะ ใกล้กว่าตั้งเยอะ ใกล้กว่าตั้งเยอะ มีอะไรให้ดูตั้งเยอะ นะคะดูสิคะ มาสงขลาบ้านหญิงนี่ มาเที่ยวสงขลาบ้านหญิงนี่เพื่อนๆ ลุงไปไหน ลุงไปไหนกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านหน่อยลุง ลุงกลับบ้านหน่อยลุง หลังบ้านของคนแถวนครนอกนะคะก็จะเป็นแบบ ท่าเรือค่ะเป็นทะเลล้อมรอบค่ะ เนี่ยค่ะเรือก็จะมาจอดหลังบ้าน บ้านไหนบ้านคนรวยก็จะมีท่านะคะทำท่ามา ทุกหลังค่ะเพื่อนๆที่นครนอก บ้านแถบนครนอกติดทะเลทุกหลังค่ะข้างหลัง นะคะ เนี่ยหลังบ้านค่ะหลังบ้านของคน ที่มีบ้านอยู่นครนอกนะคะเพื่อนๆหลังบ้านเขานี่ค่ะ หลังบ้านเขาเนี่ยค่ะจะติดทะเล แล้วมีเรือสินค้ามาจอดนะคะ เนี่ยค่ะ สมัยก่อนเขาทำการค้าขายกับแบบปีนังมาเลอะไรพวกเนี้ยค่ะก็มาทางเรือค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเรือสินค้า เรือหาปลามั่งเรือสินค้ามั่งค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะหลังบ้านของคนแถวนครนอกค่ะเพื่อนๆ วันนี้หญิงนั่งเปลชิงช้าทั้งวัน <laughs> นี่ไม่ชิง
เดินมาเรื่อยๆนะคะ เดินมาเรื่อยๆก็มาถึงโรงสีแดงนะคะ หับโหหินเนี่ยค่ะแต่ก่อนเขาเรียกว่าโรงสีแดงนะคะเพื่อนๆ เป็นที่ส่งข้าวสารที่มาทางเรือค่ะเพื่อนๆ เขาเรียกโรงสีแดงค่ะ หญิงพามาชมโรงสีแดงนะคะ หับโหหิน
หญิงไปเดินเขามาแล้วหญิงยังไม่กลับบ้านค่ะเพื่อนๆ หญิงมาเที่ยวโรงสีแดงอีกหับโหหินโรงสีแดงของทางบ้านหญิงค่ะ โรงสีแดงนครนอกค่ะเพื่อนๆ สงขลาบ้านหญิงเป็นเมืองเก่านะคะ โรงสีแดงหับโหหินเนี่ยค่ะ แต่ก่อนนั้นก็ไว้ส่งข้าวสารกันทางเรือค่ะเพื่อนๆคนก็มาส่งข้าวสารที่นี่ค่ะทางเรือ <laughs> กลับบ้าน หญิงชอบมาเดิน ซอยนู้นออกซอยนี้ซอกแซก ซอกแซกหญิงซอกแซก แต่ก่อนเขามาส่งข้าวสารกันนะคะที่เนี่ยค่ะโรงสีแดงค่ะโหหินเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เหนื่อยไหมลุง <laughs> แบกเหนื่อยไหมลุง เหนื่อยไหมลุง แบกกัน โอ้โห มีซิกแพคด้วยลุง โอ้ลุงมีซิกแพคด้วย <laughs> แบกข้าวสารบ้างหวะเราจะได้มีซิกแพคมั่ง <laughs> ซิกแพค แบกข้าวสารบ้างหวะ แบกข้าวสารบ้างหวะได้มีซิกแพคมั่ง เหนื่อยไหมลุง เหนื่อยไหมลุง แบกข้าวสารยังมีซิกแพคเลยนะลุงนะ สุดยอดสุดยอดลุง นี่ค่ะโรงสีแดงของขาบ้านหญิง โอ้สุดยอด สุดยอด ไปแบกข้าวสารกัน เนี่ยโรงสีแดงค่ะ เหนื่อยไหมลุงอ๋อยังไม่เหนื่อยอะลุงยังโอเคเหรอยังไหวอะลุงอ๋อ <laughs> ยังไหว อ๋อ ลุง
เรือก็จะมาจอดอยู่หลังโรงสีแดง เพื่อที่จะขนข้าวสารลงมาที่โรงสีเนี่ยค่ะเพื่อนๆ นะคะ ขนข้าวสารมาทางเรือค่ะเพื่อนๆเขาก็จะมาลงที่โรงสีเนี่ยค่ะโรงสีแดงสมัยก่อนเขาเรียกโรงสีแดงค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ นั่นนะคะประตูเมืองสงขลามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆสมัยก่อน สงขลาสมัยก่อนค่ะ เข้าประตูเมืองมา นี่ค่ะ โรงสีแดง
สงขลาบ้านหญิงเป็นเมืองเก่านะคะ สงขลา สู่เมืองมรดกโลกค่ะเพื่อนๆ เพราะสงขลาบ้านหญิงยังคงสภาพนะคะ ความเป็นเมืองเก่าไว้สูงเลยค่ะเพื่อนๆ มาเที่ยวกันสิคะ